เหมือนเที่ยวไปในตัวเลย โอ้ ของปัง
เลือกได้ค่ะได้เยอะค่ะ
อืม
นี่ละลูกหอยโข่งหอยหน้า อันนั้นหอยปังบ่อลูกอันนี้
อืม
อันอันตัวนี้จะเป็นตัวปัง
แมงจีนูนหรือแมงกะหนุนอืม
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้พามาเดินตลาดพี่น้อง ตลาด ห้วยเดื่อ
โอเคใส่เวทกับทาง
วะ <laughs>
<laughs> มากับแม่ลัดดาคือเก่าจ้ะ
โอ้มา ครับ
นี่มาซื้อของกิน มาดูกัน
มีอะไรบ้างเนาะตลาด
จ้า
ห้วยเดื่อเนาะ
ห้วยเดื่อหนองบัวลำพู
ห้วยเดื่อหนองบัวลำพู
ไปเดิน เข้ามาก็เจอหน่อไม้เลยจ้ะ นี่ โอ้ย พี่น้องหลายคน ผู้ใดเคยมาคอมเมนต์คุยกันนะจ้า
แถวนี้เนาะ
อ่า
พี่น้อง
ไปเดินเดิน
ข้างในจังหน่อย
ไป
นี่แม่ระดาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไกด์ไกด์
ยามเช้า
ไกด์นำเที่ยว
สวัสดียามเช้า พาลูก
มาเที่ยว
สาวลูกชายมาเที่ยว มาซื้อของที่ตลาดห้วยเดื่อ
จ้า เราจะ
หนองบัวลำพูค่ะ
จ้า
พี่น้องแถวนี้เนาะ
เปิดหูเปิดตาแล้วไหมเนาะ
ใช่
<laughs> ไป โอเคสติ๊กก็บ่เคยมาถือเดินตลาดถือโอกาส เหมือนเที่ยวไปในตัวเลย โอ้ ของปัง ตัวร้อยยี่หนังเค็ม
ปลาต้มส้มปลาเขียดแห้งปลาหลดแห้งนะคร
อืมั
บ ปลาย่างครับผม ปลาส้มปะครับแม่
เขียดหงเขียดแห้งพวกของกินบ้านเราเนาะ
เขียดแห้งปลาหลดแห้งจ้าปลาต้มส้มปลาครับ
อืม ของกินบ้านเรา เอ้ยพี่น้อง
เลือกได้ค่ะได้เยอะค่ะ
แมงแคง บ้านเฮาเอิ้นแมงแคง
นี่ป้าป้า ไปเดินตลาด
<laughs> เดินตลาด
น้องงัวออกครับปลาส้มส้มปลาแก้วบองน้องงัว
อืม ครับ <laughs> มันเก๋
ปลาส้มส้มปลาน้องงัวออกครับ
มัดเท่าไหร่นะสามสิบบาท
อืม
สิบบาท
สิบบาทผักหนอกบ้านเฮา หรือใบบัวบกอืม อืมไปเห็นว่าของที่หลายอีหลี
มัดเบลอเลยสิบบาท
อืม
ปลาส้มส้มปลาแก้วบองน้องงัว
หวาน
สามสิบบาท แกงใส่กันเนาะพี่น้องเนาะไข่มดแดงเนาะ
สองถุงห้าสิบได้ครับ
อืม
น้องหัวออกครับปลาส้มส้มปลา
เห็นภาพ
หลาย
น้องเบิ่งภาพเอาเด้อ บางอย่างน้ำกินบ้านเฮาบางอย่างสติ๊กก็บ่จัก เบิ่งไปนำกัน
ป่า
ของป่า เป็นชุดเลยเนาะ ชุดจักบาท ร้อยห้าสิบ
น่ากินนะของป่าแบบ
อันนี้ชุดลาบสองร้อย โอ้ยบอกเกณฑ์
น้องงัว
โอ้เห็นว่ามันเป็นหน่วยแบบนี้แหละ
อืม
คนก็จะออกมาหาซื้อของกิน
น้องงัว
อืม เห็นแล้วโงกออก
เห็ดละโงก
แหม
เห็ดละโงกออกแล้วแถวนี้
เห็นแล้วโงกออกแล้วทางนี้ เดี๋ยวสติ๊กจะเดินไปทางนั้นถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
เห็ดฟางบ้านเรา คือทอดเห็ดฟางฟาร์มภาคใต้เนาะ
<laughs>
เนี่ย
โลจักบาท อยู่ภาคใต้ของเราเลยเก็บกินฟรี
แกงละสองถุงห้าสิบถุงเบลอเลย
เนาะ
ห้าสิบบาท
พร้อมแกงเลย
พร้อมแกงเลย
คือเอาไปตั้งหม้อเลยเนาะนี่เนาะ ตั้งหม้อหน่อไม้อืม
สามสิบห้าแม่
อ่ะเดี๋ยวสติ๊กจะไปถ่ายช่วงนั้นให้พี่น้องเบิ่ง
มีเห็ดด้วย ว่าไง
อืม
ทางทางไง
นี่ละลูกหอยโข่งหอยหน้า อันนั้นหอยปังบ่อลูกอันนี้อันอันอันตัวนี้จะเป็นตัวปัง
อืม
ทางไงก็มีเนาะ
ตัวนี้เป็นหอยปังตัวนี้เป็นหอยโข่งหอยหน้าจ้า
ของไงก็มี ของกินหลายคักอีหลี อือหือ
แมงดาจะอะไรยี่
ฮะ แมงดาโอ้ยกล้องกับแพนนำบ่ทันของกินก็หลายอีหลีจ้ะ
เก้าบาทครับผม
อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งพุ
โอ้ยแหงเกียรติแหงครับปลาย่างครับ
หึมากอีหยังนี่ เอา พี่น้องมากอีหยังนี่ นะ มันคือลูกอีหยัง
มากอย่างนี้ครับ
หมากลูกท้อค่ะ
อืม
ลูกท้อ
ลูกท้อ
จ้า
โอ้ขอเจสติ๊กบ่จัก
ตัวนี้สุก
จักลูกท้อ
นั่นยังบ่สุก ตัวนี้ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นยังไงสุกเป็นบางลูกนะคะ
อืม
อืม
กินวงเส้นไม่ให้เห็น
โอ้น้องงัวนี่หลายอีหลีเนาะ โอเครังผึ้ง รังผึ้ง
ใหม่ๆเลยจ้าได้มาใหม่ๆเลยค่ะ
สติ๊กแทนกล้องไว้ถ้าพี่น้องลายตาก็ขออภัยนำเด้อจ้า อีหยังอันนี้ จักหมากอีหยังเนาะบางอย่างก็ โอ้อะโวคาโดพื้นเมืองพม่าอืม
แม่จะซื้อปลาร้าไป
ไปทำน้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีน
อ๋อปลาร้าน้ำยาขนมจีนต้องถามไหมค่ะ
ไม่อยู่
จ้ะนั่นแหละตรงนี้เลยเนาะ เป็นต้องเอาเป็นปลาร้าแกง
อืม
อันนี้ปลาร้าตัว
ขายไม่อยู่
<laughs>
ไปเดินทอด
เดินเรื่อยๆแม่เผื่อเจอแบบแบบรัก เดี๋ยว แม่ซื้อของก่อน
หมูพะโล้
มาเดินแล้วกัน
อันนี้คือถ่อมแม่นบ่ ไข่ถ่อม
ซึ่งอยู่ใต้
บ่มีบ่มีนะไข่ถ่อมนี่
หา อันนี้ดวงสาคู
ดวงสาคู
ดวงมะพร้าว อืมของกินของกิน
ที่กินแม่สติ๊ก
เขาเคยเห็นอีกอย่างที่แบบว่า
อะไรแม่อะไรก็จะทอดเอาไปย่างไฟ
เฮ้ย ข้าวเกรียบงา ไม่มี แมงจีนูน แมงจีนูนหรือแมงกะหนุนอืม ของป่าก็เริ่มออกแล้วเนาะ โอ้ ป๊าป๊าน่ารักมากถือถือผัก <laughs> ถือของตาม อุ้ยไหวพี่น้อง <laughs> นี่ กระยงผักกระแยง มีต้นกระท่อมพร้อม ผักกระแยงถุงพี่น้อง ขายเป็นถุงแบบนี้เนาะ โอ้บริซื้อไปปลูก แม่ซื้อปลาร้า อุ้ยหวาย
หวาย
มัดจักบาท
จักบาทครับนี่
เฮ้ยพี่น้อง
มัดละร้อย
มัดละร้อยอยู่สั้น ขออนุญาตด้วยจ้ะแม่
ที่ทอดอยู่แต่
พี่นอนอยู่ อยู่ใต้เฮาเด้เนาะ ร้อยหนึ่งเพิ่นปองให้นี่ แม่ ขนมหมดขนม
แล้วป้าป้าแล้วสงสัยเห็ดละโงก
เออ
ป้าแล้วสงสัย
นี่แหละที่เราไปเก็บกันโอ้ยเห็นแล้วโง่พี่น้องแม่สองร้อย สองร้อย อืม แพงเนาะ สำสำสำหรับสาวติ๊ก <laughs> แต่ว่าก็ยังว่าแหละมันหายากจ้ะ
ของแปลกๆบ้านเราเนาะ
ฮะ
หนูตัวละร้อยอ่ะ
หนูนาตัวละร้อย ถูกกบนี่สาวติ๊กอยากนะบะผู แมงแคง <laughs> ป้าป้าดูเห็นละโงกอีกแล้ว บงหวาน เห็ดละโงกพี่น้องจ๋าไข่จักจั่น
ฮะ
ไข่จักจั่น
เหรอ
จ้าไข่จักจันค่ะ มันดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่บ่เพี้ยนนี่พี่น้อง อืมมีเบิ่นเนาะเห็ดไข่เพิ่นดอกบักใหญ่เห็ดละโงกอืมพี่น้องจ๋าอยากไปเก็บเด้โอ้ยบักแงว
เอาสองจานได้ป่ะคะ
แม่หาของป่ากินจักจั่นโอ้ยหน่อไม้จ้ะเป็นชุดแบบนี้เลยจากพร้อมแกงใส่ผำแงว
น้องออกก็คือน้องคลอดนั่นแหละ
หมักแงว
น้องคลอดเอง
หมักแงวโลละสี่สิบขายเป็นกิโล
น้องออกก็คือน้องคลอดเอง
<laughs> อะไรเนี่ย
แมงจักรจันแมงจักรจันยายเช่า
น้องออกกับน้องน้องไม่ออก
น้องงัว
แล้วมันอยู่สุกัน
ของกินหลายอีหลีโอ้ไข่มดแดง <laughs> ไว้รถกันแบบ
เออไข่มดแดง
แพงอยู่ได้เนาะ
อืม
แปดสิบบาทนิดเดียวโอ้ยหมักแงวพี่น้องพวงละยี่สิบบาทแหมแดงปัดเลย
ใช่ค่ะยังไม่สุกดีค่ะแต่ก็สุกแล้วแต่ยังไม่
สองร้อยส้มตาลเป็นอะไรเนาะบัดนี้คนมาเดินซื้อของกินเยอะแยะเลยค่ะเดินเดิน <laughs> จะเอาซื้อไข่ข้าวไข่ตัว
อันนี้ไม่เป็นอันนี้เป็นฟองนะคะสามไม้ห้าสิบค่ะใช่ค่ะ
เอาเพียงกินปะ
ถ้าเป็นแผงจะแผงละร้อยยี่สิบค่ะยังไม่ปอก
ไข่ข้าว
ชอบกินได้เลย
โอ้ยของกินพี่น้องหลายอีหลี มีทุกอย่างเลย
เออเอามา
ไม่ได้มีแต่นี่ ไม่ได้มีแต่ของป่าจะมีทุกอย่างเลย
ขายแค่ดอกไอ้ที่ลูกทับไอ้
ดอกดาหลา
อ๋อดอกดาหลาเออดาหลา
<laughs> แม่จำได้ดอกดาหลา
แม่จำได้
<laughs> ดอกดาหลา สวยดอกดาหลา โอเคก็ให้ ก็ให้ดอกดาหลานี่แหละ เห็ดใครไม่รู้ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยมันต่างกับที่บอกแกนแถวติ๊ก
ดอกว่าใหญ่เนาะ ต่างกันกับอยู่ใต้อยู่ใต้มันสีเขียว
โอ้ยคุณ บางดอกเห็ดเพิ่นเท่ากับปั้นนี่ <laughs> โอ้ย ก็คือหากินเท่าล่ะ แม่จะซื้อของไว้ไปทำบุญจ้ะพี่น้องพรุ่งนี้แม่ทำบุญหาหายายที่
ป้าชอบเห็ด
อ๋อเห็ดบกเฮาพี่น้องไหว แต่ที่จะถามเลยว่าจักบาทนี่ ยันร้อยอยู่บนนี่พี่น้อง หวายนี่ ไข่ผำโอ้ยของป่าลายอีหลี ไก่บ้าน
จะเอาไปเอาไก่ไปไหว้
จ้า แม่เอาไก่ไปไหว้ เห็ดบก เห็ดบกหรือเห็ดจั่นที่บอกเกสติ๊กไปเก็บดอกใหญ่ๆฮะ
เห็ดบกเห็ดจั่นเห็ดตีนเห็ดเนาะ
จ้าจานละห้าสิบบาท
อืมจานละห้าสิบบาทอยู่ใต้เนาะพี่น้องมาซอนว่ะ
แต่ละกิโล จั่นดอกใหญ่อีหลี
ปลาบ้านเด้อปลาบ้านเด้อ
ปลาดุก ปูนา
นี่ให้มันเช้าเราเคยกินแม่ทองอยู่เนาะ ซื้อให้กิน
มันมันข้าวเนาะ ยังเก็บไว้อยู่ไว้ปลูก ของกินหน่อข่านี่บอกเกสติ๊กจะเอาข่าแบบนี้แล้วมาปลูก โอ้ย้อนแสง แถวนี้มันเป็นภูเขา มันเป็นภูเขาเป็นภูเป็นผาเนาะของป่าหลายหลายดอกกระเจียวยังอ่อนๆอยู่เลย เพิ่นเอามา ชาวบ้านเพิ่นเอามาให้แม่ค้าขายนำอีกที ไป ของกินเยอะแยะมาก
ครับมาเบิ่ง
สาวติ๊กก็บอกออนซอนว่าอยู่คำเดียวเบิดคลิปของกินเยอะมาก แล้วก็ราคาก็โอเคเนาะโอเคเนาะ
โอเคครับ
คือว่าราคาบ้านเฮาเลยจ้ะ
ไม่คิดเลยผักหวานสามสิบห้าบาท
แบบนี้เลยค่ะ สามสิบห้าบาทถุงบักใหญ่แบบนี้ โอ้พี่น้องดูนี่ สามสิบห้าบาทถุงบักใหญ่
ราคาไข่บาทสลิดนะจ้า
อืม
ว่าเด้อค่ะ
โลก็โลสามร้อยเป็นหน่วยใหญ่ๆ ซื้อของเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เดินทางต่อ เราจะไปจังหวัดเลยเนาะ
ครับผม
ตามที่สติ๊กบอกไว้นะจ๊ะ แม่จะพา
ขอบคุณ
ไป ทำบุญ หายาย โอ้ยพี่น้อง
สวยมากสวยมากบรรยากาศ
เก็บบรรยากาศ สวย
ตลาดก็ใหญ่มากเป็นของกิน
เบิ้ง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  โอ้ยมันเป็นภูเขาเนาะแถวนี้เนาะ
เขาหมดเลย
รถแม่อยู่ข้างหน้า อืม มันเป็นภูเขา โอ้ย หาเห็ดเนาะบอกเห็ดเนาะ
นี่ หาเห็ดหา
มี คุณนะคุณนะหน่อไม้เลย
จักจั่นแมงแคงหน่อไม้
พวกของป่าหลายอีหลี
ดอกกระเจียว
นอกเหนือจากของป่ากับของกิน โอ้ยหลาย
นี่
มันซอน มีหลายอย่างอยู่ในตลาดที่เราต้องอยากกินหอย
นี่
หอยนาบ้านเฮาค่ะ
<laughs> พี่น้อง
เนาะ น่ากินขนาดเลย
มีที่เที่ยวใส่นี่เด้อตลาดของป่าเนาะไม่เดือเนาะ
นี่จ้ะ
นะครับเมื่อเช้ากับ
เอฟซีไหมนี่
พากันเดินตลาดเรียบร้อยแล้วตลาดของป่านี่ครับ
มาถึงบ้านแล้วจ้า มากินข้าวด้วย
กิน
ใช่
กันจ้า
อ่าพร้อมหน้าพร้อมตา
ส้มตำ
เอ้าเห็นสีติ๊กอ่ะ
ม
อ่าสติ๊กอยู่นี่
<laughs>
<laughs> สติ๊กอยู่นี่
ปลาเผาตัวใหญ่ๆจ้า มากินนำกันจ้า
ครับผมเดี๋ยวก็จะพากันกินข้าวกินน้ำครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า